ป้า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  นี่คุณมา cast เรื่อง Iron Man เหมือนกันใช่ไหมครับ อะไรนะครับ มา cast หนังเรื่อง Iron Man เหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อ คุณหมายถึงมา cast เรื่อง Iron Man ใช่ไหมครับ Lion Man นะฮะ Lion Man อะไร มันมีแต่ Lion King Lion King ที่มันเป็นน้ำยาล้างจานไม่ใช่เหรอฮะ นั่นมัน Lion F เฮ้ย Lion F มันคือนี่ที่ฉีดยุง จะบ้าเหรอ ที่ฉีดยุงมันไบก้อน ไม่มี F ด้วย เรียนภาษาอังกฤษปออะไรเนี่ยฮะ อาจารย์อะไรสอนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มากเลยนะ เฮ้ยนี่จะเอาฮะ จะเอาฮะ จะเอาปะล่ะ ถ้าจะเอาก็เอาตีมาเอามันตรงนี้เลย จะเอาวะ อุ้ย อุ้ยแรงอ่ะ
หยุดค่ะ จะไม่มีการเอาอะไรกันตอนนี้ทั้งนั้นนะ และที่ฉันกำลังสงสัยคือเดี๋ยวก่อนนะ นี่ทำอะไรกัน นี่มาทำอะไรกัน ฮะ
ผมมา cast หนังเรื่อง Iron Man ครับ พี่โก้บอกให้มาฮะส่วนผมอะมา cast หนังเรื่อง Iron Man ครับ พี่เอเขาสั่งให้ผมมา
เดี๋ยวนะคะ ไม่มีการ cast นะคะ ทั้ง Iron Man Iron Man Eon Man Lion King Lion F อะไร ไม่มีการ cast เลยที่นี่มีแต่การ cast หนังเรื่อง Iron Man ฟังดีๆนะคะ มีการถกเถียงมากมายว่าคำคำนี้อ่านว่าอะไร อันนี้เฉลยแล้วกันนะคะ ว่าคำคำนี้ลงเสียงตัวแรก Iron มันคือการรวมเสียงแบบนี้เลยนะคะ Iron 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 ชัดๆ Iron อ่ะ เข้าใจยังว่าถ้าจะมา cast หนังแล้วก็เรียกตัวละครผิดผิดอะไรเงี้ย เกิดไปอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้บ่นไป
ว่าไง พ่อคนเก่งภาษาอังกฤษ เฮ้ย นี่จะเอาฮะ จะเอาอีกใช่ไหมนี่เอะอะชวนเอาตลอดเลยไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ไปไหน จะเอาฮะ ไม่เอา เฮ้ย ไม่มีใครให้เอาเลยอะเฮ้ย จะเอาใครดีอะ